นี่ <laughs> Hello สวัสดีค่ะ I love you วันนี้นะคะพี่เอมาส่งน้องที่เรียน eBay กับพี่เอนะคะ โอ้ ตาลเขาเรียน eBay กับพี่เอนะคะ เรียนกินนอนสมัยก่อนนะ เรียนกินนอนอยู่ที่ที่ตอนนี้พี่เอเช่าโรงแรมอยู่ที่เอกมัยอะค่ะ เรียนกินนอนไม่พอนะ เคยนอนบ้านพี่เอที่สงขลานอนบ้านพี่เอที่จังหวัดน่าน ทุกคลิปทุกคอร์สของพี่เอนี้ ตาลคือหนึ่งในนั้นนะคะ วันนี้พี่เอมาส่งน้องคนหนึ่งนะคะ ที่น่ารักมากๆ ตอนนี้เนี่ยเขาได้วีซ่านะคะวีซ่าทั้งท่องเที่ยวได้สองวีซ่านะวีซ่าท่องเที่ยวกับวีซ่าทำงานนะคะสิบปีเลยทั้งสองอย่างเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่อเมริกาเพื่อไปทำงานในเรือสำราญนะคะ วันนี้พี่เอดีใจมาก เพราะว่าวันนี้พี่เอมีสอนนะคะ อยู่ที่สีลมแล้วน้องเขาโทรมานะคะ พี่เอก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวพี่เอขอมาส่งที่สนามบินนะคะ เพราะลูกศิษย์พี่เอทุกคนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปอเมริกาพี่เอจะมาส่งทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ดีใจมาก ไอคนนี้อยากไปมาก วีซ่าลอตโต้ทุกปีไม่เคยได้เลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปอเมริกามากวันนี้พี่เอก็เลยมาส่งน้องเขานะคะ แล้วเดี๋ยวมีของที่ระลึกให้เขาด้วย เดี๋ยวรอเขาเปิดนะ พี่เอมีของที่ระลึกให้เขาติดตัวนะคะ ติดตัวเขา แล้วไปเรือสำราญคืออะไรรู้ไหม นี่ เดี๋ยวให้เขาเปิดกล่องสุ่มลาบูบูนะ ว่าเขาจะโชคดีเหมือนพี่เอไหมพี่เอได้ secret นะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาห้อยกระเป๋าบินไปที่อเมริกาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะนั่ง flight นะคะเอ่อเอมิเรตไปที่อเมริกาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดตามเขา ลาบูบูเป็นตัวแทนที่ระลึกจากพี่เอให้เขาน้องเขานึกถึงพี่เอนะคะ น้องตาลนะ หลายคนคงได้เคยเจอตาลกันแล้วนะคะ ในช่องของพี่เอใน YouTube ในกิจกรรมต่างๆ ที่พี่เอไปทำ Data Mining นะคะ ทุกที่ก็จะมีน้องคนเนี้ยไปกับพี่เอด้วย แล้วเวลาพี่เอไปต่างจังหวัดเวลานอนนะ ก็จะนอนคู่ buddy กับตาลนี่แหละ วันนี้เรามาส่งเขากันนะคะ นี่
อ่าสองคนนะ
ตัวโชคดีดูซิว่าเขาจะได้ secret ไหม ให้ตาลเปิดกล่องตัวนี้นะ แล้วให้เอาทุกที่ ถือเป็นของที่ระลึกจากพี่เอเล็ก ๆ น้อยๆ ให้คิดถึงพี่เอนะคะ แกะเลย
กล่องจุ่มเหรอ
เออกล่องจุ่มลาบูบูเวอร์สามล่าสุด เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวห้อยกระเป๋าไปอเมริกาด้วย
จะพาขึ้นเครื่องมาอยู่อเมริกาค่ะ
ตัวแทนไปอเมริกาทุกคนดูนะ เอาแล้วเอาแล้ว
จะดูการ์ดจะดูอะไรดีนะ
เออดูจะดูการ์ดก่อนหรือจะดูกล่องตัวก่อน ว้าว ได้สีชมพู น้องอะไรไม่รู้ชื่อน้องอะไรไม่รู้อ่ะให้เลยดู นี่ ว้าว น่ารักมาก พี่เอขออวยพรให้ตาประสบความสำเร็จในการทำงานในอาชีพใหม่ มั่งคั่งร่ำรวย สมใจปรารถนา แล้วก็ให้เอาน้องบูบูเนี่ย ไปทุกประเทศที่เดินทางเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ว้า ว ขอบคุณค่ะ บายเอาไปเลย I love you นะ I love you นะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าร้องไห้นะ อย่าร้องไห้นะ บาย